Yellow เอ้ยอะไรวะ yellow
มีทั้ง
เป็นคุณพ่อให้หนูหน่อย
ว่าไงจะลูกรัก
แปลงร่างแปลงร่าง
เอาแล้วนี่ใครเนี่ย
ก็คุณบอกให้ผมเป็นพ่อไม่ใช่หรือ
ไม่ผมยังไม่พูดเลยเอาคุณย่าของผมคืนมา
อ๋อได้ได้ค่ะย่ากลับมาแล้ว
ปีศาจไหลออกไป
เอาย่าย่าคนเดิมกลับมาแล้วค่ะ
นี่ย่าปะเนี่ย
ใช่ใช่ย่าเองย่าหน่อย
อ๋อผมตกใจหมดเลย
ย่าแล้วน้องไปไหน
เดี๋ยวพี่สาวพี่สาวชื่ออะไรเหรอ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยเอาย่ากูคืนมา
อ๋อย่ากลับมาแล้วค่ะย่ากลับมาแล้ว
ไอ้ย่ามึงใครเนี่ย
ย่าย่าหน่อยเองค่ะ
พี่ไหลเอาจากร่างย่ากูไปซะ
ไม่ค่ะย่าย่าก็อยู่นี่ไงค่ะ
กูจะเอาน้ำมันมาราดมึงไอ้พี่ไหล
สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับกอด้าเหมือนเดิมนะครับวันนี้กอย่าก็จะมาไปหน้าเป็นคนแถวนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กับช่องนานิโนเหมือนเดิมนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กับเซิร์ฟเซิร์ฟเดิมนั่นแหละชื่อเซิร์ฟอะไรไม่รู้เหมือนกันไปหาเอาเองนะคะวันนี้นะคะก็จะมาแต่งตัวเป็นคนแก่นะคะเป็นป้าแก่ๆเลยนะคะแล้วใช้เสียงแบบสวัสดีนะคะหลานของยายโอเคปะถ้าโอเคแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ยาว
สวัสดีกันด้วยนะคะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะป้ายายยายก็จะมาเป็นแม่บ้านสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์คืออะไรวะซา ตกตกตก อุ้ย เรียบร้อยไถไปแล้วเออลงไปอีกลงไปอีกอ่ะอ่ะอ่ะหยุด กระโดดลงแม่งอ่ะ โอ้ตอนนี้นะคะยายก็ถลายลงไปแล้วค่ะทุกคนยังยังยังยายยังไม่ตายไปอีกค่ะยายได้เลยหนูน้อย ว้า อันนี้ตกจริง
ยาว
เงียบไม่เป็นไร
ฮัลโหลฮัลโหลแม่ใหญ่แม่ใหญ่ไปไหนเนี่ย หลุดเลยอะหลุดเลยเหรอ โดนทักที่หลุดเลยอะ
ไม่รู้เดินเนี่ย
ว่าไงจ๊ะ ไปเลย
แม่ใหญ่ไปไหน
ทำไมพูดอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
ครับป้า
คุณชื่ออะไรกันเหรอคะ
ชื่อโอเคครับ
อ๋อที่นี่พอจะเขาจะพอจะรับสมัครแม่บ้านไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่มีบ้าน
ป้าป้าชื่อหน่อยป้าชื่อหน่อยว่าแต่ยืนทำอะไรกันเหรอคะ
อ๋อยืนจีบกันอยู่ครับ
อ๋อนั้นป้าไม่กวนแล้วนะคะ
ป้ามีขนมขายไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะมีแต่กระเป๋าสัมภาระที่ใส่เสื้อผ้านะคะ
ผมไปทำได้ไหมครับ
นี่เจ็บเอวไหมครับ
อ๋อไม่ไม่เจ็บค่ะพอดีว่าป้าแก่แล้ว
ป้าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ป้าป้าอายุประมาณเอ่อห้าสิบเก้าแล้ว
อ๋อ ทำงานไหวหรือเปล่า
ไหวอยู่ค่ะ
แม่ใหญ่
ว่าจะได้
มีแอปเปิลไหมแม่ใหญ่
ค่ะไม่มีหรอกค่ะมีแต่เสื้อผ้านะคะ คุณขำอะไรคะคุณนี่ดูดบ้องมาเยอะนะเนี่ยค่ะนั้นเจอกันนะคะ
เนี่ยป้า
เจอกันครับผม
โหแม่ป้าเดินอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อพอดีว่าผมแบบเอ่อแบกกระเป๋าเยอะนะครับ
อ่ะฮะ
ท่านเปล่าไปก่อนนะคะ
โอเคครับ
เจอกันนะจุ๊บ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
พี่เอาใหม่เอาเอาเอาเสียงใหม่ได้ไหมครับ
เสียงอะไรเหรอคะ
ผู้ชายเอาเมื่อกี้แบบเสียงเสียงโคตรเหมือนแบบชายเลย
จริงเหรอครับอ๋อขอบคุณครับผม
เนี่ยโคตรเหมือนอ่ะไหนพี่เอ้ยไหนป้าป้ามานี่ก่อนเขาอันนี้กันหนู
ว่าไงคะ
เอาอันป้าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ไม่บอก
ความลับนะครับ
มันคือความลับข้าราชการค่ะ
ฮะป้าไปโดดร่มแล้วกัน
โดดร่มยังไงนะคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ป้าเดินไหว
ดิฉันเดินได้นะคะ แต่แค่หาทางขึ้นไม่ได้
ถ้ามันขึ้นไม่ได้มันต้องวับ
อ๋อค่ะ มันขึ้นได้เคยขึ้นอยู่ตรงนี้มีบันไดนี่ไงคะทางขึ้น
เฮ้ยป้าไปโดดตึกกับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเดี๋ยวดิฉันไปหาสมัครงานก่อนนะคะ
ผมไปสมัครด้วยได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันว่าคุณไปจีบผู้หญิงกับผู้ชายต่อดีกว่านะคะค่ะ
ได้ก่อนที่ผมจะไปนอนบอกฝันที่ผมกันได้ไหม
ฝันดีนะคะ จุ๊บ
อะไรเนี่ยป้า
ฝันดีบอกฝันดีไงล่ะคะสวัสดีค่ะ
อุ้ยตกใจหมด
คุณเห็นดิฉันเป็นผีงั้นเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
มาว่าแต่ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย่า
ว่าจะได้คะ
ย่ามาทำอะไรตัวนี้
ดิฉันมาหางานแถวนี้นะคะ
โอ้ยใครปล่อยย่าออกจากบ้านมา
ไม่รู้นะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อหน่อยค่ะ ชื่อหน่อย
อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุหกสิบสี่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ย่าชื่ออะไรอ่ะ
อย่าชื่อหน่อยค่ะ
หน่อยเหรอ
ค่ะ
นี่ย่าอายุเกือบร้อยปีได้ยังเนี่ย
โอ้หกสิบสี่ค่ะหกสิบสี่เอง
หกสิบสี่
ไม่ได้แก่ขนาดนั้น
แล้วคุณตาอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ตรงคุณปู่ไม่ใช่คุณตา
อ่า คุณแล้วคุณปู่อยู่ไหน
ไม่รู้นะคะ
อย่าบอกนะคุณย่าอยู่คนเดียวเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ ใช่
คุณย่าดูปึงปังมากแบบ
จริงเหรอคะ
ย่อย่อย่อตัวไปย่อตัวมา
อ๋อไม่ค่ะ อันนี้หลังคดค่ะ
อ๋อเหรอ
หลังคดมันน่าขำแล้วค่ะ
เอ้ยเรากดเอ็มเลยวะ
แล้วทำแล้วทำไมคุณย่าถึงใส่แบบรองเท้าเนี่ยใส่ไหวด้วยเหรอ
เอาไว้สิคะมันเป็นรองเท้าไว้สำหรับทำความสะอาดนะคะ กลัวลื่น
อ๋อเหรอ แล้วคุณย่าพกอะไรมาในกระเป๋าอ่ะ
เพราะเสื้อผ้านะคะ หาสมัครงานที่นี่นะคะ
เฮ้ยนี่ คุณย่าดูแข็งแรงนะแบบคุณย่าเหมือนลุกนั่งอะพยายามลุกนั่งเหรอเฮ้ยคุณย่าดูฟิตมากเลย
เพราะแน่นอนค่ะอ่ะ ปกติแล้วไม่ต้องย่อแล้วเนี่ยจริง
เฮ้ยนี่คุณย่าแบบหนีหนีนะหนีโทษมาไม่ได้เห็นใส่อะไรเต็มมือ
ๆอ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะไม่
แล้วคุณย่ากินข้าวยัง
อ๋อกินแล้วค่ะ
ที่หลังคุณย่าต้องแบบโกนหนวดให้เรียบกว่านี้นะ
อะไรนะคะอ๋อดิฉันจริงๆดิฉันมีครอบครัวนะคะ แต่เขาอยู่ในร่างกายดิฉันหมดแล้วนะคะ
อย่าบอกนะคุณย่า
ฮะ
นี่คุณย่าเป็นโงกุลเหรอ
อ๋อดิฉันจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แบบแปลงร่างเป็นใครก็ได้
อ๋อ
ดิฉันเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงตาเลี้ยงยายเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไว้ในคอนะคะ
yellow เอ้ยอะไรวะ yellow
มีทั้ง
เป็นคุณพ่อให้หนูหน่อย
ว่าไงจะลูกรัก
แปลงร่างแปลงร่าง
อ่ะแล้วนี่ใครเนี่ย
ก็คุณบอกให้ผมเป็นพ่อไม่ใช่หรือ
ไม่ผมยังไม่พูดเลยเอาคุณย่าของผมคืนมา
อ๋อได้ได้ค่ะย่ากลับมาแล้ว
ปีศาจไหลออกไป
โอ้ย่าย่าคนเดิมกลับมาแล้วค่ะ
นี่ย่าปะเนี่ย
ใช่ใช่ย่าเองย่าหน่อย
อ๋อผมตกใจหมดเลย
ย่าแล้วน้องไปไหน
เดี๋ยวพี่สาวพี่สาวชื่ออะไรเหรอ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยเอาย่ากูคืนมา
อ๋อย่ากลับมาแล้วค่ะย่ากลับมาแล้ว
ไอ้ย่ามึงใครเนี่ย
ย่าย่าหน่อยเองค่ะ
พี่ไหลเอาจากร่างย่ากูไปซะ
ไม่ค่ะย่าย่าก็อยู่นี่ไงคะ
กูจะเอาน้ำมันมาราดมึงไอ้พี่หลาย
อ๋อดิฉันเป็นศาสนาคริสต์ค่ะ
อ้าวแล้วพูดช่วยไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
แล้วคิดต้องใช้อะไรอ่ะ
ใช้ใช้ไม้กางเขน
แล้วไม่ใช้ใช้ไม้กายสิทธิ์ได้ไหมของแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ได้ค่ะเอาไปได้คือดาฟราได้อยู่นะคะ
ย่าแล้วแม่ไปไหน
ว่าไงจะลูกรัก
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
คะ
เจอวิชาผมนะโมพุทธายะ
คุณเป็นอะไรกันเหรอคะเนี่ยมีแต่คนสติไม่ดี
แล้วแข่งกับผมเปล่าอ่ะเจอ
แข่งอะไร
คนพูดเข้าไปอ่ะนะโมพุทธายะ
เอาวดาคิดาฟราเรไปดูนี่มิกัน
อิติปิโสภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
เดี๋ยวคุณคิดไม่ใช่เหรอคุณย่า
อ๋อขอโทษค่ะที่ฉันเพลินนิดนึงนะคะ
คุณย่าจะมาอีกไหม
มาค่ะมา
ประเทศคุณได้มา
คุณย่าต้องไปหาพระเยซูก่อนนะแล้วแบบว่าผีร้ายเข้าสิงหน้าเพียบ
สักครู่นะคะ
อ่า
อ๋อยายาแปลงร่างนิดนึงค่ะเมื่อกี้ร่างแต่มัน
คุณย่าผีผีผีมันเอาร่างคุณย่าไปเมื่อกี้ผมเห็นน่ะเป็นแบบปาปิก้อนสีชมพูเฮ้ยมึงใครเนี่ยย่ากูหายตัว
ว่าไงปูเอง
มึงใครอ่ะเฮ้ยปู
ว่าจะได้
ไอ้ปู
เดี๋ยวพี่สาวพี่สาวชื่ออะไรเหรอ
ชื่อโซลินน้องชื่อ
อ๋อพี่โซลินเหรอครับสวัสดีครับ
โอ้ย
อันนี้พี่โซลินใช่ไหมครับ
นี่คือใครเนี่ย
ได้ครับชื่อโซลิน
ถ้าเดี๋ยวพี่สาวกลับบ้านแล้วยายยายกลับมาแล้วนะคะ
ไอ้คุณย่ากลับมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่
คุณย่าไปไหนมาเป็ดคิดถึงคุณย่า
ฉันดิฉันแปลงร่างนิดนึงนะคะใช่แล้วใช่แล้วหนูแปรปรวนมากเลย
ตาเองจะหลานของตา
จำได้ว่าเป็นคุณปู่นะไม่ใช่คุณตา
อ่ะเรียบร้อยมึงมึงมึงหายไปแล้วมึงรีสตาร์ทยาววิ่งแต่นั้นแล้วทำไมสวัสดีค่ะ
ยาย
ว่าไง
ยายมาทำอะไรอ่ะ
มาเดินเล่น คนเดิมด้วยว่าไม่คำไม่ใช่
เซตหยอสี่โมงจางเลง
ขอซูเตี๋ยวซี่หมอเซาหมอห่อหมก
เจียวตูด
ขอซูเตี๋ยว
สู้เจียว
เสียวตูดเลยกันวะ
ใส่ไข่
อะไรวะ
หมกหมกเนื้อเนื้อหมก
ไข่ต้มสองห่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใส่หมู
อุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
อุ้ยคุณยายสวัสดีครับ
อย่าเรียกคุณ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยทำไมให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าคุณพี่
สวัสดีครับคุณพี่
เอาเรียกว่ายายก็ได้ค่ะพอดีฉันก็แก่มากแล้วนะคะ
เฮ้ยอันนี้ยายของหนูน้อยหมวกแดงปะมี่นี่หมวก
อะไรนะคะ
หนูน้อยหมวกแดงนี่
ไม่ส่งเข้าสิง
อ๋อแล้วดิฉันเป็นอะไรเป็นแม่มดใจร้ายไงเหรอคะ
ใช่
คุณว่าอย่างนี้ได้ไงคะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
คุณดูถูกใครอยู่คะคุณรู้หรือเปล่าคะเนี่ย
ถูกใจไหมพี่
จากวันนี้สัก
จากวันนี้เลยคุณคุณมาดูถูกผมอะ
เรายอมไม่ได้นะเข้าใจปะเนี่ย
เฮ้ยเจอคนดังคนดังใน TikToker
TikToker ชีวิต
TikToker เลยเหรอคะ
เอ้ยครับ
อ๋ออุ้ย
ลืมเสียตัวเองโอ้ย
ค่ะค่ะค่ะ
ไหวหรือเปล่านะครับ
ไหวอยู่ค่ะ
ช่องคลอด
ยาวนี่ยายสโนไวท์ดิฉันให้เธอไปกวาดบ้านทำไมเธอไม่กวาดคะ
เจ้าชาย
เจ้าชายเจ้าคือใคร
เจ้าชายมาโฉยอะคะ
ชายเราไปติดผู้หญิงคนอื่นคุณย่า
อืมก็คือเจ้าไม่ทำความสะอาดบ้านทำไมหาผู้ชายเนี่ยนะ
คิดถึงผู้ชาย
เจ้าชายของเจ้าเป็นผมสีอะไร
ชายตัวสีเหลืองเหลืองนะ
สีเหลือง
มิเนียนหรือเปล่า
เจ้าเป็นแฟนกับมินเนี่ยนงั้นหรือ
ไม่ใช่ปะปะจายาปะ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 ดาดา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ้าหญิง
อุ้ย
ผมมาหาคนแล้วนี่ไงครับ
จะบ้าปลอมตัวมาเนี่ย
ผมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผมคือเจ้าชายของเขาครับ
แต่แต่ผมผมสีเหลืองนะครับ
ไม่เขาคือเจ้าชายของหนูอ่ะคุณจะมาแย่ง
ความรักจากผมไม่ได้นะ
แต่ผมผมเจอก่อนนะครับผมเจอเขาก่อนนะครับผมเห็นเขาแต่เกิดเกิดจากท้อง
โลกนี้มันโหดร้าย
ลาก่อน
สวัสดีเจ้าหญิง
เราชื่อสโนไวท์นะ
เรามาจุมพิษกันไหม
ย่าเมื่อกี้เจ้าชายหนูมาแล้วเขาไปโดดหนี
เขาไปไหนละคะ
เขาโดดหนีหนูลงไปแล้ว
เขาหนีไปแล้วเหรอคะแต่ว่าผู้ชายคนนั้นคบไม่ได้นะคะเขาทิ้งลูกนะคะเขาทิ้งลูกหลานนะคะ
เขาเขาจูบดีลาเด็ดมากหนูชอบเขา
แต่ผมก็ทำได้นะคะ
คุณลองทำสิคะ
เขาอีกนะคะ
หนูรักเดียวแต่สองคนหนูก็รับไหวนะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องไปสนใจผู้ชายคนนั้นแล้วค่ะ
ชวนมายังไงเนี่ย
แล้วทำไมเธอไม่พูด
คุณคุณคุณเจ้าหญิงลองแบบแกล้งๆปิดคลิปได้ไหมคะ
จบกันเท่านี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บบัว
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะนายโนก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็คลิปนะคะจะลงคลิปวันจันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิมนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe สามารถติดตามได้ทางที่ Twitch อะไรต่อ Facebook TikTok นะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บ
ความหมายก็พอๆกันแหละนะ
เจ้าชายคนนั้นไม่อยู่แล้วลืม save ตัวละครไว้